ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอ็น เอ็น ยู เน็ตคืออะไร คืออนุพันธ์ของวิตามิน บี สาม และเป็นสารประกอบธรรมชาติที่มีบทบาทสำคัญในการกำหนดอายุไขของเซลล์ในร่างกาย เพิ่มเน็ตหยุดความชรา เน็ตชาร์จแบตให้ร่างกาย ชะลอวัยต้านความชรา ฟื้นฟูร่างกายอีกระดับเซลล์ ความยาวของเทโลเมียร์เมื่อแรกเกิดจะทำให้มนุษย์มีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี พี เอ็น เอ็น ยู ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอ็น เอ็น ยู เน็ต ช่วยส่งเสริมการงอกใหม่ของเซลล์ คืนพลังงานให้ร่างกาย แบบลงลึกถึงระดับเซลล์ ช่วยซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ลดความเสื่อมสภาพ ชะลอกระบวนการแก่ โรคต่างๆที่มากับอายุมาก การเผาผลาญที่ดีขึ้น การนอนหลับที่ดีขึ้น เสริมภูมิคุ้มกัน เพิ่มประสิทธิภาพสมอง ป้องกันความเสื่อมจากเซลล์ เพิ่มความจำ บำรุงผิว พี เอ็น เอ็น ยู ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอ็น เอ็น ยู เน็ตชาร์จแบตให้ร่างกาย ขั้นกว่าของการฟื้นฟู และเสริมประสิทธิภาพร่างกายโดยวิธีธรรมชาติ ดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ พี เอ็น เอ็น ยู ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ เน็ตเหมาะกับใคร กังวลโรคที่เกิดขึ้นตามช่วงวัยที่เพิ่มขึ้น หัวใจไขมัน อัลไซเมอร์ นอนหลับยาก พักผ่อนไม่เพียงพอ ผู้ที่เหนื่อยล้าอ่อนเพลียง่าย ต้องการเพิ่มพลังระดับเซลล์ ผู้ที่อ้วนง่าย ลดน้ำหนักไม่ลง ช่วยระบบการเผาผลาญ เน็ตคืออะไร เน็ตคือสารที่พบมากในทุกเซลล์ของร่างกาย ตอนที่เรายังหนุ่มสาว เน็ตช่วยเสริมการงอกใหม่ของเซลล์ ให้พลังงานซ่อมแซมและ ดี เอ็น เอ ชะลอความแก่ชราทำให้ร่างกายและสมองสดชื่น เอ็น เอ ดี เอช คืออะไร เอ็น เอ ดี เอช คือโคเอนไซม์ตัวสำคัญในกระบวนการฟื้นฟูเซลล์ระดับ ดี เอ็น เอ ดี เอ เอ็น เอช ช่วยยืดขาของเทโลเมียร์ คือยืดอายุเซลล์ในร่างกายนั่นเอง เติมเน็ตเท่ากับลดแก่ สมองไบรท์ ฟื้นฟูเซลล์ สุขภาพดี อ่อนกว่าวัย พี เอ็น เอ็น ยู ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอ็น เอ็น ยู ชะลอวัยซ่อมแซมร่างกาย รักษาระบบการทำงาน ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ฟื้นฟูระบบประสาทสมองและความจำ ช่วยปัญหาการลดน้ำหนัก ระบบย่อยอาหารไม่ดี บำรุงร่างกายผู้ที่พักผ่อนน้อย ลดความเครียด เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายถูกทำลายทุกวัน โรคเสื่อม โรคแก่ ผิวพัง แก่กว่าวัย ตายเร็วขึ้น กลไกการทำงานของเน็ต สรุปคุณประโยชน์ของ B Pro ลดระดับน้ำตาลในกระแสโลหิตลดระดับน้ำตาลสะสมฟื้นฟูตับอ่อนเบต้าแคล ให้กลับมาหลั่งอินซูลินได้ตามปกติลดความดันโลหิตจากการสะสมไขมันในหลอดเลือดแผลเรื้อรังจากอาการเบาหวานหายเร็วขึ้นฟื้นฟูคุณภาพชีวิตสดชื่นไม่ง่วงฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ รางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ส่วนประกอบสำคัญใน B Pro หนึ่ง สารสกัดจากพลูคาว เควอร์ซิทีน รูติน เบต้ากลูแคน สอง สารสกัดจากมะระขี้นก สาม สารสกัดจากอบเชย สี่ สารสกัดจากมะขามป้อม ห้า สารสกัดจากสมอไทย หก สารสกัดจากสมอพิเภก เจ็ด สารสกัดจากราสเบอร์รี่ ฟื้นฟูตรงจุดหยุดเบาหวาน โรคเบาหวาน เบาหวานและโรคแทรกซ้อน ผิวแพ้ง่าย โรคตาจากเบาหวาน หลอดเลือดแข็งตัว โรคหัวใจ ไตวายเรื้อรัง กระดูกพรุน และไขมันฟอกตับ ฟื้นฟูตรงจุดหยุดเบาหวานด้วยนวัตกรรมใหม่ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ฟื้นฟูตับอ่อน ต้านอนุมูลอิสระ ลดอาการตาพร่ามัว แผลหายเร็ว ฟื้นฟูสมรรถภาพ ฟื้นฟูเบต้าเซลล์ สกัดจากธรรมชาติ ทางเลือกใหม่สมุนไพรบำบัด เบาหวานค่าน้ำตาลสูงแผลหายช้า ไขมันความดันเราช่วยได้ ฟื้นฟูตรงจุดหยุดเบาหวาน ภาพหลอดเลือดเปรียบเทียบอายุ สาเหตุการเกิดโรค มะเร็ง ความดัน เบาหวาน ไขมันในเลือด คอเลสเตอรอล หลอดเลือดอุดตัน เมื่อทาน พี เอ็น เอ็น ยู ล้างสารพิษดีท็อกเลือดสเต็มเซลล์ภายใน ห้า นาที ฟื้นฟูตรงจุดหยุดเบาหวาน ลูกหม่อนมะระขี้นก พลูคาว สมอไทย มะขามป้อม สมอพิเภก ผักเชียงดา อบเชย ขมิ้นชัน และราสเบอร์รี่ ทางเลือกใหม่สมุนไพรบำบัด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ติดต่อได้ที่คุณกิตติศักดิ์สายแก้วจิตโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หก สาม ห้า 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 ห้า
เราทำให้เทโลเมียร์ยาวมากขึ้น เราก็สามารถทำให้ย้อนวัยได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะย้อนวัยได้ และก็มีอายุยืนขึ้นได้ครับ ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมีเซลล์อยู่เป็นล้านล้านเซลล์ ในแต่ละเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่อันหนึ่ง แล้วก็ภายในนิวเคลียสแต่ละนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีโครโมโซมอยู่ ยี่สิบสาม คู่ โครโมโซมเนี่ยพวกเราเคยได้ยินแล้วก็รู้จักกันดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลายให้มากที่สุด ที่ส่วนปลายของโครโมโซมเป็นส่วนที่เราเรียกว่าเทโลเมียร์ ไอ้ตรงนี้แหละคือส่วนที่ปกป้องโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลาย แต่ละครั้งที่มีการแบ่งเซลล์นั้นเทโลเมียร์ก็สั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดมันสั้นลงจนไม่สามารถสั้นต่อไปได้อีกแล้ว เซลล์ที่มีโครโมโซมหรือเมเทโลเมียร์นั้นก็จะฝ่อลง ภาวะนั้นเองร่างกายของเราก็จะเสื่อมสลาย เป็น เรื่องที่วิเศษมากที่ธรรมชาติได้มีการสร้างให้ในระบบของโครโมโซมเนี่ยมีเอนไซม์ที่เราเรียกว่าเทโลเมอเรสที่สามารถซ่อมสร้างเทโลเมียร์ไม่ให้มีการสั้นลงไปเรื่อยๆ คือชะลอการสั้นลงหรือเพิ่มความยาวให้กับเทโลเมียร์ได้ด้วย ถ้าหากเราสามารถหยุดการสั้นลงของเทโลเมียร์เราก็มีการชะลอวัย ยิ่งถ้าหากว่าเราทำให้เทโลเมียร์ยาวมากขึ้น เราก็สามารถทำให้ย้อนวัยได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตของเราก็จะย้อนวัยได้ และก็มีอายุยืนขึ้นได้ครับ ความยาวของเทโลเมียร์นอกจากทำให้มีการย้อนวัยชะลอวัยแล้ว ยังเป็นตัวช่วยควบคุมคุณภาพชีวิตของเรา ถ้าหากเทโลเมียร์ของเราสั้นผิดปกติ โรคของความเสื่อมมันก็จะมาเยือนอย่างรวดเร็ว ความเสื่อมที่ทำให้เกิดมีปัญหามากที่สุดในกลุ่มผู้สูงอายุก็คือโรคหัวใจ ซึ่งเป็นโรคที่ทำให้เสียชีวิตมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ โรคมะเร็ง ความจำเสื่อม เส้นเลือดในสมองแตก อัลไซเมอร์ เบาหวาน โรคตับ โรคไต ไขมันในเลือด ความดันโลหิตเหล่านี้มันจะมีอาการรุนแรงขึ้น ถ้าหากว่าเทโลเมียร์ของเราสั้นลง เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะปกป้องเทโลเมียร์ให้มันไม่ให้มันสั้นลง หรือสามารถต่อความยาวเทโลเมียร์ขึ้นไปด้วย มันแน่นอนครับ ย่อมจะทำให้เรามีสุขภาพดี แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตง่ายๆครับ
ที่ไม่เป็นเบาหวานก็ทานได้ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงผมเป็นหมอผมรู้ดีบอกว่าบอกผมบอกเลยบอกว่าทานได้ครับ <laughs> นะครับอย่างที่บอกครับว่าเขาเป็นสมุนไพรสกัดเข้มข้น ที่จะมาช่วยทุกๆคนไม่เฉพาะคนที่เป็นเบาหวานเท่านั้น และคนที่มีค่าน้ำตาลในเลือดสูงเท่านั้นนะครับ อย่างที่บอกไว้อ่านะครับว่าเขายังช่วยฟื้นฟูในเรื่องการลดไขมันลดความดันสูง โรคหลอดเลือดหัวใจก็คือโรค เส้นเลือดตีบนั่นแหละครับนะครับ โรคหัวใจหัวใจวายนะครับโรคไตวายเรื้อรังอีกด้วยนะครับซึ่งทั้ง สี่ห้า โรคที่ผมเอ่ยมาเนี่ย ทางการแพทย์เขาเขาเรียกว่าเป็นเป็นแพ็กเกจยอดฮิต ของคนไทยและคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ และยังเป็นภัยเงียบตัวจริงด้วยตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นผู้โชคดีหรือเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ป่วยเบาหวาน ต้องทาน บี Pro ของเราครับเพราะ บี Pro ฟื้นฟูตรงจุดหยุดเบาหวานครับ เขาเอามาจากอะไรครับ บี Pro เนี่ย ส่วนผสมของเขามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ด้วยส่วนผสมส่วนประกอบของสมุนไพรเข้มข้นที่ได้สกัดให้มีฤทธิ์ทางเภสัชนะครับ หรือทางยานั่นแหละครับซึ่งมีมากกว่าสิบชนิด อะไรบ้างอ่าเดี๋ยวผมจะบอกเร็วๆเลยกันแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลากับสมาชิกนะครับก็มีมะขามป้อมสมอไทยสมอพิเภก ซึ่งสามตัวนี้เนาะ ในทางการแพทย์เขาเรียกว่าตีผลานะครับ ซึ่ง สรรพคุณของเขาเนี่ย เมื่อเขามารวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าไขมันสกัดไขมันไขมันพอกตับ หรือการเป็นแผลที่ช่วยสมานแผลเป็นแผลแล้วหายเร็วอะไรประมาณนี้นะครับมีเนื้อเยื่อขึ้นมาเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะครับสามตัวนี้หรือตีผลานี่แหละครับเขาจะช่วยเราได้นะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือพลูคาวโอ้พลูคาวของเรานี่ จะมีส่วนผสมอยู่ในเกือบทุกสมุนไพรเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นคิงแห่งการต้านการอักเสบครับ นะครับอ่ามะระขี้นกอันนี้ก็สุดยอดมากนะครับไม่ใช่ว่าผมพูดบอกว่ามะระขี้นกดีนะทุกคนก็ไปซื้อมะระขี้นกมากินกันเลยวันละกิโลวันละกิโลวันละกิโลอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ไม่ได้ฤทธิ์ทางยานะครับได้แต่ความอร่อยและความอิ่มนะครับ <laughs> เพราะ มะระขี้นกที่อยู่ในแคปซูลอันนี้เขาจะมาสกัดเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นห้ามไปซื้อมากินแต่ถ้ากินเป็นอาหารโอเคครับอร่อยนะครับ ผักเชียงดาก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยในเรื่องลดค่าน้ำตาลโดยเฉพาะคนภาคเหนือของเราเนี่ยนิยมเอาไปทานกับลาบบ้างส้มตำบ้างปลาร้าบ้างอะไรเงี้ยแต่ระมัดระวังนะครับเพราะว่าทานไปปุ๊บน้ำตาลมันจะลดลงเร็วเพราะกลัวจะวูบไปนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอบเชยขมิ้นชันลูกหม่อนและราสเบอร์รี่นะครับซึ่ง ลูกหม่อนกับราสเบอร์รี่เนี่ยเขาเป็นตระกูลเบอร์รี่เขาจะช่วยในเรื่องต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เรื่องระบบสายตาเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งสมุนไพรทุกตัวที่ผมเอ่ยมาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดสมุนไพรที่จะช่วยเรื่องเบาหวานลดค่าน้ำตาลแล้วก็เรื่องเลือดทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าค่าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยจะมีผลต่อการเป็นโรคอะไรบ้าง แน่นอนครับไขมันความดันอันนี้หลักๆเลยนะครับนอกจากเบาหวานและไขความค่าน้ำตาลสูงนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจโรคหัวใจวายเฉียบพลัน อันนี้เฉียบพลันเลยนะครับถ้ามันไปเกิดอยู่ตรงใกล้ๆกับลิ้นหัวใจพอดีเนี่ย อันนั้นไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับเหมือนกับอาจารย์ผมที่เพิ่งเสียไปเนี่ยครับ นะครับแล้วก็โรคไตวายเรื้อรังนั่นเอง ซึ่งสามารถเกิดกับได้เกิดได้กับทุกๆคนเลยนะครับได้อย่างเฉียบพลันทันทีทันใดเลยนะครับ นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกครับเราต้องดูแลสุขภาพของเราด้วย อย่าให้เป็นเหมือนอาจารย์ของผมที่อยู่ๆก็ไปเลยไปในภายในห้านาทีแล้วไม่ฟื้นเลยนะครับ <laughs> โอเคครับเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับครับแล้วคนที่ก็เป็นเบาหวานเนี่ยเขาจะมีค่าน้ำตาลอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หมายถึงว่าวัดที่ปลายนิ้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยคนธรรมดา คนที่ไม่เป็นเบาหวานค่าน้ำตาลก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าค่าน้ำตาลของท่านอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เนี่ยนั่นแหละท่านอยู่ในภาวะที่เสี่ยงสูงที่จะเป็นเบาหวานซึ่งจะต้องกินบีโปแล้วครับอย่างน้อยก็เช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับ ถ้าค่าน้ำตาลอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับนั่นแหละครับท่านได้เป็นผู้โชคดีแล้ว ผู้โชคดีที่ได้ชื่อว่าเริ่มเป็นเบาหวานแล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องรับบีโปของเราไปดูโดยด่วนเลยไปดูแลสุขภาพของเราโดยด่วนเลยนะครับ อย่าปล่อยไว้เนิ่นนานนะครับเดี๋ยวจะ อ่าเหมือนที่ผมบอกไป อย่าตัดสินใจเมื่อสายนะครับ และบีโปรเขาช่วยอะไรได้บ้างนอกจากช่วยบรรเทา สี่ถึงห้า โรคยอดฮิตที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับสรรพคุณยังมีอีกมากมายมหาศาลเลยทีเดียวผมจะยกตัวอย่างมาคร่าวๆกันแล้วกันนะครับอันดับแรกเลยอันนี้ก็คือเป็นสโลแกนของเขานั่นแหละครับก็คือควบคุมระดับน้ำตาลช่วยเรื่องเบาหวานควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดฟื้นฟูตับอ่อนจากการอักเสบนะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลัก เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการผลิตและการจ่ายอินซูลินได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ต้านอนุมูลอิสระซึ่งหรือก็สารก่อมะเร็งนั่นแหละครับ ลดอาการตาพร่ามัวและหยุดเบาหวานขึ้นตานะครับ จริงๆแล้วคนที่เป็นเบาหวานนี่นะ สิ่งที่ต้องดูแลก็คือสามตอนั่นเองก็คือตอแรกก็คือตานี่นะครับเพราะคนเป็นเบาหวานถ้าไม่ดูแลรักษาอาหารการกินและต่างๆนะครับเบาหวานก็จะขึ้นตาครับตาบอดได้นะครับ ตอที่สองก็คือไตนะครับ เมื่ออ่าเรียกอะไรล่ะอ่าเมื่อตับอ่อนมัน ผลักหรือว่าอะไรต่างๆผลักไปที่เลือดเลือดก็ผลักไปที่ไตไตก็เป็นการ ทำงานหนักทำงานไปเรื่อยๆอย่างนี้ทำงานไม่มีวันหยุดพักก็เกิดเป็นไตวายขึ้นมาได้นะครับ อ่านะครับตาตอที่สามก็คือ ตอที่สามก็คือ ส่วนสุดท้ายส่วนล่างสุดของเราครับก็คือเท้านั่นเองหรือตีนนั่นเองนะครับเพราะว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแผลแผลแล้วหายช้า ซึ่งแผลส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตาไอ้ที่ที่ที่เท้านะครับผม ซึ่งถ้าไม่ดูแลรักษาก็จะเกิดอาการถูกตัดขาตัดนิ้วตัดนู่นตัดนี่นะครับซึ่งตัดไปตรงนั้นตอนตัดไปอาจจะหายแต่สักระยะหนึ่งถ้าเราไม่ดูแลก็จะตัดอีกอย่าลืมนะครับว่าการตัด โรคเบาหวานแต่ละครั้งเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายร่วม สองสาม แสนนะครับเพราะฉะนั้น ต้องรีบดูแลรักษานะครับ ก่อนที่จะ ยากต่อการรักษานะครับ นอกจากแผลหายเร็วแล้วนี่ครับเขายังช่วยเสริมสร้างเนื้อเยื่อมาทดแทนได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับช่วยฟื้นฟูเบต้าเซลล์และที่สำคัญนะสำหรับท่านชายทุกๆท่านเลยมีปัญหาตรงนี้หมดเลยก็คือ เมื่อเลือดดี เลือดดีลมดีหรืออะไรต่างๆดีหมด สมรรถภาพทางเพศก็ดีขึ้นมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นท่านจะกลับมา อ่าเขาเรียกว่านกเขากลับมาขันอีกรอบหนึ่ง สามารถที่จะมาทำกิจกรรมแห่งความรัก ได้อีกรอบหนึ่งอย่างนี้ดีไหมครับ ดีแน่นอนครับผม และยังมีผลพลอยได้จากการบริโภค B-Pro อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมก็จะมานำเสนอในโอกาสต่อๆไปแบบนี้ดีไหมครับ ดีครับ ถ้าสินค้าตัวนี้ดีถูกใจทุกคนครับก็อ่ะลองกดหัวใจมาอีกสักพักก็แล้วกันนะครับสำหรับสินค้า B-Pro ของเราถือว่าเป็นการขอบคุณบริษัทเราด้วยที่รังสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้นะครับ วิธีรับประทานของเขานะครับ รับประทานอย่างไรให้ได้ผลทางยาสูงสุดครับ ก็อย่างที่บอกครับสมุนไพรทุกตัวนะครับจะให้ได้ประสิทธิภาพและประสิทธิผลดีได้ผลลัพธ์ดีที่สุดก็คือต้องทานก่อนอาหารเช้าสองเม็ด สองแคปซูลนะครับ ก่อนอาหารเย็นอีก สองแคปซูลนะครับ หรือถ้ามีงบพอก็ก่อนนอนอีกสองแคปซูลก็ได้นะครับ อย่าลืมนะว่าทานได้ ตลอดเวลานะครับ อ่าแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับสำหรับอ่าตัว B-Pro ตัวนี้นะครับ เนื่องจากบางคนทานอ่าก่อนอาหารเสร็จเนี่ย แล้วลืมทานข้าว นะครับ ก็จะเกิดอาการวูบก็จะเกิดอาการมึนหัวก็จะเกิดอาการอ่าใจสั่นเหมือนคนจะเป็นลม อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการที่จะหยุดปัญหานี้ก็คือท่านสามารถที่จะทานหลังอาหารได้สักประมาณสามสิบนาทีนะครับผมจะเป็นการดีนะครับก็คือเท่ากับว่าสินค้าตัวนี้ก็ทานได้ตลอดเวลานั่นแหละครับนะครับอย่างที่บอกครับ B-Pro เปลี่ยนเพียงอาหารเสริมเท่านั้น ไม่มี ไม่ใช่ยารักษานะครับ เป็นเพียงอาหารเสริมไม่ใช่ยารักษา เพื่อประสิทธิภาพและผลลัพธ์สูงสุด ต้องทานอย่างต่อเนื่องนะครับ หนึ่งกระปุกเขามีสามสิบแคปซูล ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท มีคะแนนในการรับโบนัสอยู่ร้อยคะแนนครับถือว่าเยอะมากๆครับ อย่างเมื่อวาน เราเข้าไปที่ออฟฟิศกันนะโอ้โหทีม อาจารย์นาย และทีมของโค้ชออโต้ของเรานี่นะครับเปิด B Pro กันโอ้โหแบบรุ่ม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 เลยโอ้โหจนถึงขนาด อาจารย์ที่โรงงานส่งของไม่ทันกันเลยทีเดียวครับสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็คุยสินค้าสองตัวนะครับในโอกาสต่อๆไปก็อาจจะมาคุยกับสินกับให้ให้ความรู้ กับทุกๆท่านใน ในรายการสินค้าตัวอื่นๆที่บริษัทมีอย่างที่ทาง เอ็ม จี ท่านบอกว่ามีอยู่ประมาณสิบกว่าตัวครับ สิบห้า สิบหกตัวได้นะครับผมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่า ลงเลยเวลามานิดหนึ่งแหละ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ ถ้าต้องการมีสุขภาพที่ดีนะครับอย่าลืมบริโภค ผลิตภัณฑ์ของบริษัท พี ดี เอส ของเรานะครับครับขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ของเราครับโค้ชออโต้ครับ